แม่บ้านใจดีนะจ๊ะ บอกว่าเสื้อเลอะ เอาไปแช่ไฮเตอร์ค่ะ จบกัน ไปหมด
เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของแม่บ้านที่หวังดีกับเจ้านายค่ะ ซึ่งแม่บ้านท่านนี้นะคะเขาเห็นว่าเสื้อหลุยของเจ้านายเนี่ยก็คือเหมือนมีรอยเลอะเราก็เลยเอาไปซักให้ ไม่ได้ซักธรรมดานะคะ เอาไปแช่น้ำยาแบบซักผ้าขาวด้วย เจ้านายเห็นเท่านั้นแหละค่ะ อยากจะร้องกรี๊ดอยากจะโกรธมากๆเลย แต่ว่าโกรธไม่ลงเพราะอะไรไปดูกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไวรัลใน TikTok ค่ะ เพราะว่าผู้ใช้งานเนี่ยก็ออกมาโพสต์คลิปแชร์ประสบการณ์ เล่าเรื่องราวของแม่บ้านค่ะที่ขยันเลยแล้วก็เห็นว่าเสื้อมันเลอะก็เลยเอาไปซักให้ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้านายมาเห็นเสื้อเลอะแล้วก็จะว่าเราหรือเปล่า ก็เลยเอาเสื้อยืดหลุยค่ะ ตัวละ 30,000 บาทไปซัก แต่พอเห็นสภาพแล้ว เจ้านายบอกว่าแทบจะร้องกรี๊ดเลยนะคะ แต่ว่ากรี๊ดไม่ได้โกรธไม่ได้เพราะว่ากลัวหน้าแก่ค่ะ โดยในคลิปนะคะก็เล่าว่าแม่บ้านใจดีบอกว่าเสื้อเลอะก็เลยเอาไปแช่น้ำยาซักผ้าขาวให้ด้วย ส่งผลให้ลายที่เสื้อเนี่ยจางออกไปเกือบหมด พร้อมยังระบุแคปชั่นในคลิปว่าไม่โกรธค่ะ เพราะว่ากลัวหน้าแก่ และจากคลิปนะคะจะเห็นว่าเขาเปิดเหมือนเปิดให้ดูเสื้อข้างในคือจะเห็นว่าสีในเสื้อเนี่ยเข้มกว่าด้านนอกอีกซะด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งหลังจากที่เรื่องราวนี้แชร์ออกไปไปอ่านคอมเมนต์กันนิดนึงว่าหลายๆคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างค่ะ อย่างคนนี้เขาบอกว่าหลุยมันแพงเพราะชื่อแบรนด์เฉยๆอะค่ะ แต่ว่าคุณภาพก็คือตลาดนัดนั่นแหละก็ถือว่าเป็นแฟชั่นใหม่ไปละกันเข้มในอ่อนนอก บางคนก็บอกว่าก็สวยดีนะคะ แบบนี้ใส่ไปเถอะถือว่าเป็นความทรงจำสีจางๆหรือเปล่าคะ ท่านนี้ก็บอกว่าสีออกพาสเทลสวยดีนะคะ แต่ก็อาจจะต้องแอบเจ็บจี๊ดในหัวใจก็เป็นได้ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวความขยันที่ทำให้เจ้านายปวดหัว แล้วก็อยากจะกรี๊ดแต่ว่ากรี๊ดไม่ได้เพราะว่ากลัวหน้าแก่ค่ะ
แม่บ้านใจดีนะจ๊ะ บอกว่าเสื้อเลอะ เอาไปแช่ไฮเตอร์ค่ะ จบกัน ไปหมดเลย สวัสดีอำลาหลุยส์วิตตอง เสื้อเลอะค่ะ คุณผู้หญิง เสื้อมันเลอะสีน้ำเงินข้างในเนี่ย เลอะลายเนี่ยเต็มเลย พี่ก็เลยไปแช่ไฮเตอร์ให้ ดูสิ ลายจางออกเกือบหมดแล้วค่ะ